ตาม
ปิดเสียงมันไว้ งัดลง ได้เงียบๆบ่ได้เด้ เอากล้องมานำได้ให้ลูกน้อง พิสมัย พิสมัยไทย
ยังไม่ได้เข้าพิธีนะครับรอหลวงพ่อใหญ่อยู่อยากกราบหลวงพ่อ
จักสิถ่ายได้
องค์ตรีก็ไปกราบตามที่ว่านะครับ มาถึงหลวงพ่อเราต้องได้กราบได้ไหว้ได้ถวายสักการะ อบอุ่นใจนั้นไปใกล้ๆท่านก็อบอุ่นใจ ผมไปวัดอาวุธอยู่เป็นประจำ กราบหลวงพ่อเป็นประจำท่านก็เมตตาเป็น
มากับจันอุ้ย5 นาทีเครื่องบินปิด
อีกสักครู่นะครับจะได้กราบนิมนต์พระสงฆ์ ทรงสมณศักดิ์ ที่จะได้เมตตาเจริญชัยมงคาถา ขึ้นสวดสงฆ์เป็นไปตามลำดับ ขอถวายราชทินานาม พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา ให้ญาติโยมได้ กราบได้ไหว้ได้ถวายการต้อนรับ นอกจากเราจะได้ถวายการต้อนรับได้ชื่นชมบารมีธรรม ของพระมหาเถระรองสมเด็จพระราชาคณะถึงสองรูปแล้ว ก็ยังได้รับเมตตาธรรม จากพระเถระผู้เป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของท่านเจ้าคุณ รูปใหม่ในวันนี้ที่ได้เมตตามานั่งเป็นขวัญกำลังใจอยู่ณขณะนี้ ถวายการต้อนรับนมัสการชื่นชมบารมีธรรม พระเดชพระคุณพระธรรมวัชราจารย์ หรือลูกหลานเรียกนามสามัญว่าหลวงพ่อน้อยญาณวุฒโธ เจ้าคณะครูบาอาจารย์มีส่วนสำคัญ ในการสนับสนุนพระลูกพระหลาน ให้ได้รับการศึกษา เจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา เป็นมือเป็นไม้เป็นมันสมองสนองงานคณะสงฆ์ จงเป็นที่ปรากฏเด่นชัด สร้างคุณูปการแก่ประเทศชาติพระพุทธศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรด พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะหรือว่าเป็นท่านเจ้าคุณ ทั้งสามรูปด้วยกัน นะครับ วันนี้เรา ชื่นชมบารมีธรรม เป็นคนสองจังหวัด เกิดอยู่โคราชโตที่นครราชสีมา อันเดียวกันนะครับ ถูกแล้วมั้งถูกแล้วเนาะ ครับ ได้ อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เป็นพระที่สนใจใฝ่การศึกษา เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมท่านสำเร็จการศึกษานักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม4ประโยค ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตเป็นพระด็อกเตอร์ ปัจจุบันเมื่ออายุ 53 พรรษา 32 ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นธรรมยุต เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีจันทร์พระรามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน เราเรียกนามสามัญท่านเจ้าคุณด้วยความเคารพ ว่าท่านอาจารย์สาคร วันนี้เป็นท่านเจ้าคุณรูปใหม่ให้เราได้กราบได้ไหว้ได้ถวายมุทิตาสักการะ เรา ท่านเจ้าคุณสาครรูปไหนเดี๋ยวถามอีกเนาะที่นั่งอยู่รองประธานกรรมการบริหารคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศอินโดนีเซีย
อยู่กลาง
พระเดชพระคุณเป็นพระธรรมทูตผู้มีบทบาทสำคัญ ในการประกาศธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปต่างแดน ผลงานที่ ได้กระทำบำเพ็ญไว้ต่อพระพุทธศาสนา ในต่างแดนนั้นมีมากมายหลากหลาย ท่านเคยเปิดสอบทำสนามหลวงมีพระภิกษุสามเณรสอบมากที่สุดนะในต่างประเทศ แล้วก็สร้างโรงเรียนธรรมวิทยาเป็นโรงเรียนที่ท่าน สร้างขึ้นแล้วก็เผยแผ่ธรรมสอนเด็กๆนักเรียนมากกว่า 1,000 คน ผลงานที่ได้กระทำบำเพ็ญไว้ ข้ามทะเลข้ามภูเขาไกลแค่ไหนก็ตาม แต่บารมีอันเกิดจากบุญที่ได้กระทำบำเพ็ญ อยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงทศพิธราชธรรม จึงได้โปรดถวายกำลังใจแด่พระสงฆ์ผู้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน จากพระครูสัญญาบัตรเป็นท่านเจ้าคุณ ในราชทินานามที่พระวิเทศวชิรคุณ พระดีศรีอีสานจากอุดรธานี สาธุนายม อย่าขี้เกียจสาธุนะสาธุดังสตังเยอะ ช่วยกัน ส่วนรูปที่สาม ท่านเจ้าคุณพระวิเทศวชิรคุณนั่งอยู่ตรงขวามือของท่านเจ้าคุณสาคร ส่วนรูปที่สาม นี่นั่งอยู่ใกล้ๆเราเลยที่สุดเลยตอนนี้เนี่ยนะ โอ้ อุดมสมบูรณ์นะอาจารย์ ของใช้นี่ ท่านพระครูปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณ ณัฐพงศ์ยโส นามสกุลคำมาก กราบขออภัยพระอาจารย์โยมชอบเรียกว่า อาจารย์เป็ด ท่านเป็นเลขานุการวัดพระศรีมหาธาตุเป็นเลขานุการ พระเดชพระคุณพระพรหมมุนีมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาราชวิทยาลัย เป็นชาวบ้านขวาว ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ตักกศิลาเมืองนักปราชญ์ ปัจจุบันอายุ 42 พรรษา 22 นักธรรมชั้นเอก 1.12 รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จบปริญญาโท นะครับ นี่ผมพูดตอนต้นว่า เป็นเศษดินเศษหญ้าที่หลวงพ่อ นำมาเสกมาเป่าให้เป็นเพชรเป็นพลอย เนาะ ลูกเด็กเล็กแดงชาวไร่ชาวนาตาดำๆไม่มีโอกาสทางการศึกษา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นับตั้งแต่วัดประชาบำรุง มีพระเดชพระคุณพระเทพวราลังการหลวงพ่อเคนสุมโรเป็นต้น ที่เป็นต้นทุนต้นทาน นำมาปลูกมาปั้น จากเด็กน้อยตาดำๆก็เป็นสามเณรตัวเล็กๆ จากสามเณรตัวเล็กๆก็เป็นพระเริ่มตัวใหญ่ขึ้นมา จากพระธรรมดาก็เป็นพระครู จากพระครูก็เป็นเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณพระวชิระ ท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิระคุณ องค์แรก ที่นั่งอยู่ด้านขวา ลงท้ายด้วยคุณ นะ องค์ตรงกลาง ลงท้ายด้วยธรรม และองค์ที่สามนี่ก็องค์ลงท้ายด้วยคุณ จำได้บ่น้อที่นี่ ชื่อใกล้กันเหลือเกิน นะครับ นี่นับเป็นบุญเป็นกุศลเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เป็นเกียรติประวัติแก่วงศ์ตระกูล เป็นศักดิ์ศรีแก่พระอาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้ทรงพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ในครั้งนี้ เป็นการถวายกำลังใจแด่พระสงฆ์ผู้ทุ่มเทชีวิตอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนา ช่วยกันจรรโลง สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยของพวกเราเป็นประเทศที่โชคดี มีวังคู่กับวัด มีพระมหากษัตริย์คู่กับพระพุทธศาสนา มีพระราชาคู่กับประชาชนมาทุกยุคทุกสมัย เพราะฉะนั้นสามสถาบันนี้ เราจะต้องเทิดทูน ให้อยู่กับประเทศไทย ไปตราบเท่าชีวิตของพวกเรา เอกราชชาติที่รักพิทักษ์ไว้ มิยอมให้สูญสิ้นเสียถิ่นฐาน ควรรักชาติเชิดชูให้อยู่นาน ชาติต้องการแม้ชีวิตอุทิศพลัน ศาสนาคือพระธรรมคำสั่งสอน ดับทุกข์ร้อนเย็นยิ่งเป็นมิ่งขวัญ แต่งใจให้งามสงบดีครบครัน ควรป้องกันศาสนาให้ถาวร พระมหากษัตริย์เป็นฉัตรเชิด พระคุณเลิศล้ำยิ่งกว่าสินธร แผ่ปกคลุมชุ่มกมลชนนิกร ระงับร้อนร่มเกล้าของชาวไทย วันนี้ นอกจากเป็นวันมหามงคล ของคนไทยทุกหมู่เหล่าแล้ว ยังเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ของเราผู้เป็นศิษยานุศิษย์ในร่มบุญของพระเดชพระคุณพระพรหมมุนี ในร่มบุญของพระเดชพระคุณพระพรหมวัชรสุธาจารย์ พระมหาเถระผู้เป็นขวัญกำลังใจแก่พระลูกพระหลาน อีกสักครู่นะครับ พระเดชพระคุณพระพรหมมุนี เจ้าของพื้นที่ วัดพระศรีมหาธาตุก็จะเดินทางถึง ตอนนี้เราก็ชื่นชมบารมีธรรมนะครับ ถวายไปเมื่อวันที่ 26 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พระธรรมวชิรจินดาภรณ์ ศาสนศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 47 ครับ รุ่นเดียวกันกับกระผมครับ อวดอธิการบดี อวดเพื่อนหน่อยว่าผมมีเพื่อนเป็นอธิการบดีนะครับ พระเดชพระคุณพระราชธีรสารมุนีท่านเจ้าคุณเพียงครับวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร พระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมเมธี พระเดชพระคุณพระวชิรปัญญารังสี
เอาบ่
ท่านพระครูสารกิจประยุทธ์ รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ท่านพระมหาอัตถพงศ์สิริโสภโน รองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม โอ้เป็นบุญหนักใหญ่ของหลวงพ่อครับ
พ่อก็คือพ่อ พ่อก็คือพ่อเลย
อีกสักครู่พระเดชพระคุณพระบรมมุนีเดินทางถึงก็จะได้ โอ้
โอ้ ผู้เว้าเจ้ายังได้นี่ไหม
โอ้ย คือบุญหลายถึงเนาะบัดนี้เนาะ จะหน่อย
ผู้เว้าจังได้แต่ผู้บ่เว้าบ่ได้ซั่น
ครับให้ได้เป็นนายพลคืออาจารย์เลยเนี่ยอาจารย์เป็นเจ้าคุณลูกศิษย์เป็นนายพลได้ไหม สถิตเป็นมิ่งขวัญชาวสยาม ทรงเชิดชูพุทธศาสตร์ประกาศนามทั่วเขตทานเทิดองค์พระทรงชัย สุภวาระ 28 กรกฎาคมเฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัย ทรงยอยกพระสงฆ์ผู้ทรงไตรจารึกไว้ในแผ่นดินถิ่นพระธรรม พระราชทานสัญญาบัตรสมณศักดิ์ให้ประจักษ์แก่ชาวพุทธพิสุล้ำ รับภาระธุระใหญ่ได้ชี้นำสอนหลักธรรมศาสนาหน้าที่งาน พระครูประกาศธรรมนิเทศสมแก่เหตุเป็นเจ้าคุณบุญสืบสารธรรมทูตต่างแดนมาแสนนานรับพระราชทานที่พระวิเทศวชิรคุณ พระครูสุธีจริยวัฒน์ผู้ยืนหยัดธุรศาสตร์ประกาศหนุนเป็นพระราชาคณะเนื้อนาบุญนามเจ้าคุณพระสุธีวชิรธรรม พระครูปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณตามรอยบุญศรีสงฆ์องค์งามล้ำเป็นพระสุธีวชิรคุณอุ่นใจจำพร้อมน้อมนำศาสตร์ผู้ชาติไทย ถวายมุทิตาสักการะในวาระมงคลผลสดใส ขอทั้งสามเจ้าคุณอุ่นร่มไตรไพบูลย์ในพุทธธรรมนำสุขเทิน ประนมมือครับ
เราลุกขึ้นยืนรับเลย ไปนั่งได้
อภิวาทเบื้องบาทพระศาสดา ที่ธรรมาที่พระองค์ทรงตรัสสอน ทั้งพระสงฆ์ทรงศรีสี่นิกร อันบวรเลิศค่าบรรดามี เชิญทุกท่านทั้งหลายนั่งครับ ขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรธรรมท่านเจ้าคุณพระวิเทศวชิรคุณ ท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรคุณ และท่านพระครูปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณณรงค์พจน์จิตตโร ถวายเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระพระเถระทั้งสี่รูป ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ มีพระเดชพระคุณพระพรหมมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรสุธาจารย์ หลวงพ่อทองดีทิตายุโกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเขตธรรมยุทธ์รองแม่กองบาลีสนามหลวง
กล้องเข้าไปใส่
เจ้าวาดวัดอภุพิกสิตารามพระรามหลวง
กล้องเข้า นะกล้องเข้าไปใส่
พระเดชพระคุณพระธรรมวัชราจารย์
คือบ่เห็นมันไปใส่ละบัด
เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเจ้าวาดวัดมหาชัยพระรามหลวง
ลูกน้อง
และพระเดชพระคุณพระเทพวราลังการ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นต้นนั้น ถ้าไม่มีพระมหาเถระผู้เป็นประมุขสงฆ์องค์ประธานอยู่ณขณะนี้ ก็ไม่มี ท่านเจ้าคุณรูปใหม่ผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เจริญไพบูลย์ตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณพระพรหมมุนี เป็นพระมหาเถระผู้เปี่ยมด้วยจริยาวัตรที่งดงาม อิริยาบถสงบนิ่งจริงจังปฏิบัติเคร่งครัดพระธรรมวินัยจิตใจเมตตาศาสนกิจเลิศล้ำแสดงธรรมลึกถึงดึงคนสู่อริยมรรค พระเดชพระคุณพระพรหมมุนี พระผู้มีเมตตาคุณบุญยิ่งใหญ่ มหาเถระจริยวัตรจรัสชัย ศูนย์รวมใจชาวประชาสังฆาธิการ มีก็ให้ใจก็หอมพร้อมช่วยเหลือ จิตก่อเกื้อแน่นหนักเป็นหลักฐาน เมตตาธรรมแผ่กระจายดังสายทาน เชื่อมประสานแน่นหนัก เชื่อมประสานงานหลวงราชศาสตร์มั่นคง วัดพระศรีบางเขนเด่นสง่า ชาวประชาได้พึ่งหวังดังประสงค์ ศูนย์รวมบุญทั่วทุกทิศจิตบรรจง ท่านเสริมส่งทุกสิ่งสรรในขันธสีมา พระเดชพระคุณประธานสงฆ์ในวันนี้ ยอดแห่งศรีผู้นำสงฆ์คงศาสนา เนื้อนาบุญประทีปดวงปวงประชา โอกาสนี้น้อมวันทากราบนมัสการ สาธุ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่งดงามอีกภาพหนึ่ง ของศิษยานุศิษย์ในร่มบุญของพระเดชพระคุณพระพรหมมุนี พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรสุธาจารย์ พระเดชพระคุณพระธรรมวัชราจารย์ พระเดชพระคุณพระเทพวราลังการ ที่ได้เห็นศิษยานุศิษย์เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา จะได้เป็นมือเป็นไม้เป็นมันสมอง สนองงานพระพุทธศาสนา รับภาระธุระ อันสำคัญจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา สนับสนุน คันธธุระวิปัสสนาธุระให้เจริญไพบูลย์ พระพุทธศาสนาจะได้เป็นสมบัติที่สำคัญของประเทศชาติ พระพุทธศาสนาสืบต่อไป
อันนี้เด้ซุ่มนี่เด้บ่ไปบัดนี้ยังตัวนี้
วันนี้เป็นภาพที่
เขาเตรียมมายัง
สง่างามและอบอุ่นใจ
อันนี้เอามายัง
ในใจของผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นศิษยานุศิษย์
เอ้าได้หลานลูกน้องเขา
เป็นโยมผู้อุปถัมภ์บำรุง
เฮ้อ โอ้
และเป็นกัลยาณมิตรทั้งปวง
โอ้ตาย
ณ มหาสมาคมพระอุโบสถวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้
เตรียมเป่าแค้นเดี๋ยวบ่ทันแล้วนี่มาถ่ายรูปไปก่อนตัวมาถ่ายนี่บ่ทัน โอ้ตายตายบัดเสียวอีหลี บัดเสียวอีหลีไปกาลาดเลย โอ้ย เจ้าคุณสมัย
นี่เป็นการแสดงกตัญญูบูชา
จักแล้วถามเขาเจ้าไหมถาม ฮะ
ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกประการอย่างหนึ่ง
จักแล้ว คือมีเสียนนะมีเสียน
การที่จะเจริญในหน้าที่ราชการธุรกิจการงาน หรือเจริญไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ก็ต้องมีผู้ใหญ่ดึงผู้น้อยดันคนเสมอกันก็สนับสนุน วันนี้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเสมอกันและคนที่น้อยกว่า ก็ได้ให้แรงสนับสนุน
มอบให้ เจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคุณครูใหม่ทั้งสามรูปได้แสดงกตัญญูบูชาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์
แต่บ่เพิ่นเตือนนั่นต่างหากเตือน เพิ่นเตรียมไว้อันใดนี่จัง
กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก เพราะเป็นหลักคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนคุณของท่านตามสมควร คนดีล้วนยึดมั่นกตัญญู เมื่อวานนี้ก็ได้บำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่บุรพาจารย์ และก็อุทิศส่วนกุศลแด่บุพการี ของพระเดชพระคุณพระสุธีวชิรคุณ ที่พระอุโบสถแห่งนี้ โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมมุนีได้โปรดเป็นประธานพิธีเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้ เห็นความเจริญรุ่งเรืองความงดงามตามรอยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สง่างามยิ่งนักครับ ต่อจากนี้ในส่วนของสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาผู้ร่วมพิธี ได้พร้อมเพรียงกันสมาทานเบญจศีลขอเรียนเชิญประนมมือครับ จะศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยา
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
อานะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาเวรมณีโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ประกาศณวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบันนั้น โอกาสนี้เพื่อประกาศเกียรติคุณเพิ่มพูนกุศลบารมีแด่พระราชาคณะทั้งสามรูป ขอเรียนเชิญ คุณธัญพัฒน์มณีศรี ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางเขน ได้เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ และอัญเชิญพระบรมราชโองการ สัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะทั้งสามรูป พระบรมราชโองการสถาปนาพระพรหมมุนี และตราตั้งฐานานุกรมในพระพรหมมุนี อ่านประกาศณมหาสมาคมนี้ให้พระภิกษุสงฆ์สามเณร พุทธศาสนิกชนทั้งปวงได้รับทราบและอนุโมทนาโดยทั่วกันครับ
อืมบ่เห็น
ให้พระครูสุธีจริยวัฒน์ วัดศรีจันทร์ จังหวัดขอนแก่น เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระครูสุธีวชิรธรรม ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในพระอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดีในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ให้พระครูประกาศธรรมนิเทศ วัดวิปัสสนาคราหะ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เป็นพระราชาคณะมีนามว่า พระวิเทศวชิรคุณ ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดีในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ให้พระครูปลัด สุวัฒนพรหม จริยคุณ ณัฐพงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร เป็นพระราชาคณะ มีนามว่าพระสุธีวชิรคุณ ขอพระคุณ จงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์และอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณร ในพระอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดี ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน วัฒนะสังฆานุนายก ปิฎกธรรมรักขิต ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 เป็นปีที่ 4 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ตราตั้งฐานานุกรม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ มีพระบรมราชโองการประกาศณวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 โปรดสถาปนาสมณศักดิ์ พระธรรม เจติยาจารย์ ขึ้นเป็นพระราชาคณะ เจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญญบัตร ที่พระพรหมมุนี ศรีธรรมธรวรางกูล สุนทรศรีลาจารย์ วิมล โสภณวิเทศศาสนกิจ พิพิธภาระธุราธร ธรรมยุติกะคณิสร บวรสังฆาราม คามวาสี มีฐานะ นุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้ 8 รูปนั้น จึงแต่งตั้ง ให้พระครูปลัดเจติยวัฒน์ ณรงค์พจน์ แสนทวีสุข ฉายา จิตตกโร อายุ 58 พรรษา 36 วิทยาฐานะ เปรียญธรรม 4 ประโยค นักธรรมเอก วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหาร แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ดำรงตำแหน่งฐานานุกรมที่ พระครูปลัด สุวัฒนะพรหมจริยคุณ สมบูรณ์คณาธิปัตย์ วิญญานุวัตรสังฆานุนายก ปิฎกธรรมรักขิต ขอให้พระครูปลัด สุวัฒนธรรม ธรรมจริยคุณ ณรงค์พจน์ จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระบรมพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ
บวร
แต่งตั้งณ
บวรบ่แม่นบ่
วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พระพรหมมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
ชยันโต โพ อิวัตโน เอวังทวังวิชโยโหหิชยาสุชย อเลนะปลาจิตปาลังเกสีเสปทวิโปภะเล อภิเสเกสัมปพุทธานังอาคัมปันโต โมตติสุนังคันตังสุมังคลังสุปาพันตังสุ ติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพามจาริสุปทัง กายกรรมังวาจากรรมังปะทัง ปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขิ ปะทักขินานิกัตวานลพันตา ปะทักขิเน